ด้านท้าย
ไปดูฟูเดลี่
ฟูเดลี่มี ฟูเดลี่มีสองด้าน อันนี้เป็นแถวบาบาฮี
อืม
อันนี้เป็นแถวโคนิซี่
อืม บาฮีโคเนซี่ สองแถว ใกล้ๆกัน
แล้วก็บาฮีสลับกัน
จริงๆนี่ระยะระยะความห่างของแต่ละต้นนี่ต้องอยู่ที่ประมาณกี่เมตรคะ
เจ็ดเมตรถึงแปดเมตรแต่เราจะเอาทำเจ็ดเมตร แต่จริงๆมาตรฐานคือแปดเมตร
อืม งามหมดเลย แล้วตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนี่เราแยกออกยังไงคะเนี่ย
ตัวผู้ปลูกไว้ริม กานามิจาวิด
อ๋อ ตัวผู้จะมีพันธุ์กานามิกับจาวิส
นั่น
ตัวนั้น
จาวิดมีห้าหกต้น
จาวิสมีห้าหกต้น
อันนี้เป็นฟูเดลี่
อืม
ต้นนี้
ยิ้มหน่อย ตัวนี้เรา รดน้ำมันแบบแบบไหนคะ เขาเรียกน้ำอะไรคะเนี่ย น้ำหยด
น้ำหยดก็ได้น้ำปล่อยก็ได้เพราะเราไม่ได้ อันนี้เป็นฟูเดลี่
อ๋อ ตัวนี้ก็ฟูเดลี่
ฟูเดลี่เราโดนด้วงกินแต่เราแก้ไขแล้ว
เหรอคะ ต้นนี้โดนด้วงกินด้วย
ด้วงกินนี่แก้ไขแล้วแซมขึ้นมาแล้ว กำจัดแล้ว
กำจัดด้วงแล้วด้วยวิธีการยังไงคะเนี่ย
ใช้ยาฆ่า
อ๋อใช้ยาฆ่าแมลง
อันนี้ เพิ่มเกิดขึ้นมา
ก็ใช้หลายๆวิธี
อันนี้จาวิดตัวผู้
ไหนคะ
ตัวนี้จาวิด
อืม
เป็นโรคแต่เรารักษาหายแล้ว ใช้ พุโต